Rookie P Unbox สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel กันนะคะ วันนี้นะคะมา Unbox ตามเคยนะคะ แต่วันนี้ไม่ใช่ต้นไม้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา Unbox กระถางกันนะคะนี่สั่งมาจากเชียงใหม่เจ้าเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ากระถางส่งมามีแตกไหมนะทุกคน เพราะว่าหลายๆคนนะจะสั่งกระถางจากแบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าสั่งกลัวแตกใช่ไหมอย่างรอบที่แล้วอะคลิปที่แล้วของเพนอะเพนสั่งจากเจ้าหนึ่งก็มีแตกนะ แต่ดูจากวิธีการแพ็คของเขาอะถ้ามันจะแตกก็ไม่ค่อยแปลกใจ <laughs> ก็อาจจะแพ็คแบบรองก้นมาไม่ค่อยดีนะคะอ่ะแต่เจ้านี้ดูแน่นหนานะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่า มีแตกไหมนะคะรอบนี้ แต่บอกก่อนนะว่ารอบที่แตกไม่ใช่เจ้านี้นะ อันนี้เพนสั่งมาจากร้านอะไรนะ SB อันนี้ชื่อผู้ส่งเขาเป็น SB Art Ceramic นะทุกคน แต่ว่า เพนไม่แน่ใจเนาะเพจเขา อันไหน แต่ลองเอาชื่อเนี้ยไป search ดูแล้วกันน่าจะเจอ นี่นะเขาก็จะแยกจานรองนะคะ กับ ตัวเขาเรียกอะไรนะ ไอเนี่ยมาแยกกันนะ โอเคเรียบร้อยนะคะ นี่เรามาแกะจานรองก่อน อันนี้เพนจำได้แล้วว่ามันเป็นสีเทา สั่งกระถางสีเทามา3แบบ เพราะว่า จะเอามาปลูกสายป่านดวงใจ แต่ ดูจากในรูปแล้วก็คิดว่ามันใหญ่กว่านี้นะ แต่ไม่เป็นไรให้เสพความน่ารักของเขานะคะ นี่กระถางสีเทา น่ารักมากเลย ทำไมมันมืดๆ เห็นสัญญาว่าเมื่อไหร่ที่ได้รายได้จาก YouTube นะคะ ถึงประมาณ 1,500 นะ เดี๋ยวเพนจะซื้อไฟวงนะ มันจะได้ชัดกว่านี้นะ เพราะว่าตอนนี้มันใช้แบบไฟเหลืองของบ้านด้านบน มันก็จะเหลืองๆนิดนึงนะ อ่ะ มาแกะดูกระถางกัน เขาแพ็คมาแน่นหนามากเลยนะ แล้วก็ดูแล้วไม่แตกนะทุกคน นี่นะสำหรับใครนะลูกเพจวันหนึ่งจะผันตัวเป็นแม่ค้านะ แพ็คเพิกอะไรมาก็เนี่ยเอาให้ดี นี่สีเทาสวยเด้อ คือดูไฮไฮอ่ะ นี่นะสีเทาแล้วก็เป็นลายตารางอย่างนี้นะคะ นี่นะ ละไม้คล้าย กระเป๋าหลุยส์วิตตองหรือเปล่า นี่นะ คู่กับจานรองสีเทานะคะแบบนี้ น่ารักเก๋ๆนะ คือตอนแรกคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะอยากเอามาปลูกสายป่านดวงใจนะคะคือซื้อมา3ใบเนี่ยก็กะว่าให้มันครบคอลเลกชันเขานั่นแหละใบด่างใบเงินแล้วก็ รุ่นธรรมดานะคะ คือจริงๆถามว่ามีแล้วไหมที่ปลูกสายป่านแบบ3คอลเลกชันมีแล้วนะ แต่ว่า ก็อยากมีแบบว่าหลายๆกระถางแล้วก็เป็นสายป่านเหมือนเดิม3คอลเลกชันเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แต่จะบอกว่าเร็วๆนี้นะ สายป่านเขามีโคลนนิ่งใหม่ แต่ยังไม่บอกอุบไว้ก่อน ขออุบไว้ก่อน เรามาโฟกัสที่กระถางก่อน นี่ อันที่สอง เดี๋ยวไว้หาปลูกอย่างอื่นละกัน เดี๋ยวหาอะไรได้ใหญ่กว่านี้แล้วค่อยเอามาปลูกสายป่าน สายป่านอยู่ไหน เฮ้ยจะว่าไปวันนี้ไปเจเจมาก็ได้กระถางมานะแต่อยู่ไหนแล้วไม่รู้ อึ๊บ อ่ะ ก็เหมือนกันนะไม่มีอะไรแตกต่าง3อันเลยกระถาง น่ารักน่ารักนะเผื่อใครสนใจนะ ถ้าเพนจำไม่ผิดนะราคาไม่แพงอ่ะ35 บาทหรือ45 บาทราวๆนี้แหละ ไม่แพงมาก ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับความน่ารัก สีน่ารักน่ารักคุณภาพแบบนี้นะ นี่ทุกคนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กระถางนะเพนเลือกสีเทาอ่อนมานะคะเขามีหลายสีนะสีน้ำตาลสีขาวสีดำอะไรอย่างเงี้ยมั้งถ้าเพนจำไม่ผิดชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะ มีหลายๆสีนะแต่เพนเลือกสีเทามานะคะ โอเคนะนี่รูใหญ่ด้วยชอบกระถางที่รูใหญ่หน่อยนะ โอเคนะก็สำหรับใครที่อยากสั่งกระถางลายน่ารักแบบนี้นะคะแล้วก็ กังวลว่าจะแตกไม่แตกนี่ก็แกะให้ดูนะว่าสั่งร้านนี้ไม่แตกนะคะอันนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับร้านเขานะแต่ว่าลูกเพจหลายคนอ่ะถามว่าซื้อกระถางร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเพนซื้อไปเรื่อยนะกระถางอ่ะซื้อแบบเจออะไรน่ารักเพนก็จะซื้อไว้นะคะไม่ได้เจาะจงแต่ว่า สำหรับบางท่านอ่ะที่เขาไม่ได้อยู่กรุงเทพไม่ได้ไปเจเจได้ไม่ได้ไปตลาดนู่นนี่นั่นได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะสั่งออนไลน์นะคะเพนก็เลย เจอน่ารักก็เลยลองสั่งมาดูนะคะบังเอิญก็ค่อนข้างโอเคนะไม่แตกเลยนะคะแล้วก็ลายก็น่ารักสีน่ารักถูกใจนะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเพนนะคะ แล้วก็เพจ Rookie P แล้วก็YouTube Rookie P Channel นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์นะ แล้วก็ช่วยกันดูนะ บางคนก็น่ารักมากเลยคือแบบไม่ข้ามโฆษณาให้เลยนะ ก็เหมือนแบบอุดหนุนกันนะเนาะก็ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่างน้อยๆมันก็เป็นกำลังใจนะ บางคนแบบก็คอมเมนต์คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพนก็แบบ happy นะ ขอบคุณทุกคนที่แบบว่า ช่วยกันคุยคอมเมนต์หรือว่าแนะนำวิธีการทำคลิปอะไรต่างๆ ให้เพนทำคลิปได้แบบโอเคขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะทุกคน บ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม